ไม่สบาย
อ๋อไม่สบาย ฝากบอกว่าหายไวแล้วกันนะครับผม
นี่ไหนอะไร
หายไปนะชีส
เออตอนนี้ชีสดูอยู่ไหมอะถ้าอย่างนั้น
ได้ดู
ดูอยู่ใช่ไหมงั้นฝากบอกอะไรชีสไหมฮะ
ใช่ดินอนอยู่คนเดียว
เลิกเล่นเกมนะ รู้นะว่าเล่นเกม
รู้นะว่าดูหนังอยู่
เขาไม่สบายอยู่ไงเขาพักผ่อนอยู่ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับแหม DICE มาทั้งทีให้ฝากชาว DICE เนี่ยช่วยปั่นเทรนกันหน่อยได้ไหมวันนี้นะครับกับเทรนของเราเชิญเลยใครดีตัวแทนสักหนึ่งคนก็ได้
คนไหน
ไหนดี
คนไหนนะคนไหน
อเล็กละกัน
มาอเล็กอเล็กมาช่วยพี่หน่อยวันนี้
ครับผมฝากวันนี้นะครับ ถ้าถ่าย moment ไหนไว้ได้ก็ฝากติดแท็ก Flex 145 x dice_billionaire ด้วยนะครับ
โอเคโอเคนะฮะแฮชแท็กของเราช่วยกันปั่นหน่อย moment ต่างๆ ให้มันแบบว่าจึ้งๆเลยนะวันนี้ Flex 1045 x dice_billionaire นะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ Billionaire ใช่ไหมเริ่มเพลงสายเปย์เลยนะฮะเทเททั้งหัวใจเรียกว่าเทให้หมดหน้าตักเลยทีเดียว เขาบอกว่าเป็นการเดิมพันเงินล้านทั้งหมดเนี่ยแลกด้วยความรักเลยใช่ไหมฮะจริงไหมฮะจริงไหมครับผม
จริง
Maddoc จริงไหมฮะ
ครับเดิมพันคืออะไรนะ
เดิมพันเงินล้านทั้งหมดนี้กับความรักเลยจริงหรือเปล่า
จริงครับ
สำหรับเพลงนี้
ใช่ครับ
เล่าคอนเซ็ปต์เพลงนี้ให้ฟังหน่อยครับ
มันเป็นยังไง
ครับ
มันยังไง
เออ
เริ่ม
มันเป็นยังไง
เล่าเล่า
เล่าให้ฟังหน่อยคอนเซ็ปต์เพลงนี้
เพลงนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันมีเงินเท่าไหร่ กี่พันล้าน กี่หมื่นล้าน กี่แสนล้าน กี่ล้านล้าน
โอเคละได้ไปต่อไปต่อเลย
ยอมทิ้งหมดเลย
เออ
เพื่อคุณ
จริงหรือเปล่า
จริงครับผม
ล้านล้านเนี่ยทิ้งได้เหรอทิ้งไหวแล้ว
จริงครับผม
ตัดสินใจก่อน
ก็คือยอมแลกหมดเลยเพื่อความรัก
ใช่ครับผม
แสดงว่าความรักก็เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนพวกเราทุกคนในเพลงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้ว MV Story สั้นๆมันเป็นเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ MV นี้ครับโดยที่เราเนี่ยเป็นโอจอรอโจรค่ะ
โ
คลับคลายครับคลายคือเราเนี่ยจะไปปล้น
อีกแล้ว
ครับคลายครับคลาย
อาจจะไม่ทำจริงเป็น story
หมายถึงว่าใน MV นะคะ ว่าใน MV เราจะไปขโมยสร้อยเพชร
ไม่ใช่สร้อยเพชรนาสร้อยเพชรด้วยเป็นแบบเพชรฉบับ Millionaire
ผมเหนื่อยลิ้น
แต่ว่าเราจะไม่ให้ใครรู้นะคะว่าเรา
เพชร
แต่ว่านางเอกอะสิ
เฮ้ย
เขารู้
เขารู้เอง
เขารู้แผนการ
ที่รูปจันทร์
ซึ่งเราอะแอบทำเนียนว่าเราไม่ให้เขารู้แต่เขารู้
เราแค่แก เป็นคนที่ซ้อมเต้นอยู่
ใช่
ใช่
เราเป็นโจรที่เต้นได้นิดหน่อย
เขาเดินเรากำลังทำแผนอยู่เขาเดินเข้ามาปุ๊บ
เต้นเลย
เต้นโชว์
ทำเนียนทำเนียนไป
ใช่
สุดท้ายบทสรุปของ MV นี้มันบทสรุปยังไงฮะ
บทสรุปคือสร้อยเพชรน่ะกลับไปอยู่ที่
ที่เดียว
สร้อยเพชรครับ
ก็คือจบแบบนิ่งๆ คือเหมือนตอนแรกอ่ะเราไปถึงตู้เซฟแล้วเราเปิดมาอ้าวไม่มีเพชรอยู่ที่ใคร
อยู่ที่พี่ลูกจันไง
ลูกจันคือนางเอก MV เพลงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยดู MV ต้องทำยังไงฮะ
ต้องไปดูครับ
ได้ที่ได้ดอท
เฮ้ย
ช่องทางยูทูบช่องทางธรรมชาติ
อ่ะเดี๋ยวอาโปพี่โอกาสขายของใหม่อีกหนึ่งรอบครับอาโปเชิญ
ก็สามารถดู MV ได้แล้วนะคะที่ YouTube Tada Limpo
ครับผมถ้าอยากฟังครับถ้าอยากฟังครับ
ถ้าอยากฟังฟังได้แล้วทุก streaming platform
ชอบมากทั้งแบบคำ Thai คำอังกฤษคือแบบสำเนียงกันในการกระดกลิ้นนี่คือแบบสุดยอดมากๆเลย
กล้ามลิ้นขึ้น
อ่ะมาถึงอุ้ยนี่ล่าสุดเลยแฮชแท็กของเราเทรนขึ้นอันดับ 3 แล้วทุกคน ชาวไพรส์เก่งมากแต่ว่าต้องดันอีกให้มันถึงอันดับ 1 ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะถึงอันดับ 1 ตอนกี่โมงนะอีก 5 นาที 5 นาทีต้องถึงแล้วนะทุกคนชาวไพรส์เต็มที่นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงการทำงานดีกว่าสำหรับเพลงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยอยากรู้ว่าแต่ละคนนะครับมี moment อะไรที่ประทับใจหรือว่าอยากแชร์ moment ไหนให้กับพวกเราได้ฟังบ้างแบบสั้นๆ
ประทับใจ
เริ่มจากใครดี ใช่ งั้นเริ่มจากเฟรมเลยครับเฟรม moment ไหนที่เราบอกว่าประทับใจ
คือจริงๆสำหรับเด็กคนนี้แล้วกันครับที่ตอนแรกอะตอนที่ผมประทับใจตั้งแต่ตอนที่ผู้กำกับมาไม่ใช่มาเล่าให้เราฟังว่า MV แต่ละซีนมันจะเป็นยังไงผมไปสะดุดตาซีนหนึ่งที่เป็นแบบว่ารูปถ่ายรถเป็นรถบิ๊กฟุต
ที่แบบ
จริง
ล้อใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือตอนนั้นแบบว่าชีวิตนี้ไม่เคยเห็นบิ๊กฟุตจริงๆมาก่อนก็สัมผัสไป
แล้ว
เล่น
พอได้เห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นตกใจมากเลยครับตอนนั้นคือขับรถมาจอดตู้
นั่งรถ
นั่งรถตู้มาจอด
ขับรถมาจอด
แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยล้อเห็นล้อ
ล้อใหญ่กับเฟรมอีกอะ
ใช่ไหมมันดูแบบสูงมากเลยอ่ะ
เป็น moment ที่ผมอยากขึ้นไปขี่มากเลยแต่ว่าแต่ขาไม่ถึง
แต่มีคนได้ขึ้นดิมีคนได้ขึ้นดิใช่ไหม
ผมได้ขึ้นผมได้ขึ้น
ผมได้ขึ้น
จีซังได้ขึ้นใช่ไหมได้ขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ขึ้นตอนนั้นมีพี่คนขับอยู่ข้างๆแล้วตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาขับไปด้วยผมก็ถามว่าพี่อันนี้รู้สึกยังไงนะอันนี้ตอนขับมันเหมือนรถปกติเขาบอกว่าก็เหมือนรถปกติแล้วแหละแล้วผมไปนั่งไปสักพักแล้วผมก็มองข้างนอกความรู้สึกอะความสูงประมาณรถเมล์รู้สึก
สูงมากเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าล้อมันจะมีความ
ยังไงฮะ
มันจะมีความอยู่ลงไป
อ๋อคือมันไม่ได้แน่นๆหรออ๋อ โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจอ่ะงั้นจีซังเราชอบอะไรที่สุดในการทำงานเพลงนี้เบื้องหน้าเบื้องหลังใช่
การทำงานเพลงนี้
ครับ
จริงจริงๆชอบช่วงที่ถ่าย ในเพลง
ใช่อะไรก็ได้เบื้องหน้าตั้งแต่ขั้นตอนการทำงานต่างๆนานา
ผมน่าจะชอบเรื่องเพลง
เรื่องเพลงชอบเพลง
พี่โบ แต่ว่า เป็นอีกครั้งที่เราได้ร่วมงานกับพี่โบ
ครับผม
ก็เป็น demo ที่เราฟังครั้งแรกแล้วก็รู้สึกชอบรู้สึกอินเพราะว่าเป็นเพลงแนวแบบที่เริ่มมีจังหวะเพลงแรก ที่เราจะรู้สึก
ฟังแล้วมันแบบโดนเลยเพลง
ได้โดนเลย
นะฮะโอเคโอเคต่อไปมินครับมิน
ครับ ผมชอบซีน story ครับ
story ของ MV
ใช่ฮะเพราะรู้สึกว่า เป็นซีนที่แบบเดินไปเดินมาได้ใช้ชีวิต activity เหมือนชีวิตปกติประจำวัน ใช่แล้วมันแบบก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเราแล้วก็ รู้สึกว่าชิลดีครับ
รู้ชิลเพราะว่าก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ในการทำงานใช่ไหม
ใช่ เต้นอย่างเดียวเลย
แบบเต้นกระหน่ำ summer sale มากๆโอเคโอเคต่อไปอัพ
ซีนที่เรา
ประชุมอ๋อที่อยู่บนโต๊ะใช่ไหมอยู่บนโต๊ะแล้วก็ยืนเรียงๆกันทำไมชอบซีนนั้น
คือจริงๆเพราะมันมีเยอะมากแล้วหนูชอบว่ากระดาษมันเยอะ
อะไรมันเยอะนะฮะ
กระดาษ
กระดาษ
เขาชอบขยับเขาชอบขยับ
อ๋อที่ให้เราโยนแล้ว
อ๋อ
จริงๆไม่ได้ชอบค่ะแต่ว่ามัน
มันเป็นพฤติกรรมที่แบบ
มือมันว่างก็เลยหาอะไรทำว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ชอบซีนที่สุดใช่ไหมซีนประชุมโอเคโอเคโอเคต่อไป
เขียว
Otto ครับ
ครับสิ่งที่ผมประทับใจในการถ่าย MV ครั้งนี้นะครับ คือคืนก่อนการถ่ายเนี่ยหรือตอนเช้าจำไม่ได้แล้ว พี่ๆเขาบอกว่าน้องๆ DICE ครับ ให้น้องๆเอาเก้าอี้มาด้วยนะคะเก้าอี้แบบเก้าอี้สนามหรือว่าเวลาเราไปเข้าป่าอะไรเงี้ยครับโต้ก็เลยแบบงั้นโต้ซื้อใหม่เลยดีกว่า ก็เลยซื้ออันใหญ่มาเลยครับ ใหญ่ที่แบบเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแล้วที่เราสามารถนอนอย่างโอ๊ยที่เราสามารถนอนอย่างนี้ได้
เดี๋ยวมันจะได้นอนจริงอ่ะ
ที่เราสามารถนอนอย่างนี้ได้ครับ แล้วพอเอาไปปุ๊บ คนที่ลองมานั่งก็ โอ้ทุกคนแบบว่า ดูดี
จริงๆจริงๆมันไว้นั่งจริงๆมันไว้นั่งคนเดียวแต่ว่ามีคนเบียด
มีคนไปแย่งนั่งกับโต๊ะเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแบบยาวๆนะ ต่อไป Maddoc ครับ Maddoc
ครับของผมประทับใจที่ทุกครั้งที่ถ่ายซีนอะไรแล้วผมเดินกลับมา ทุกคนหลับ หลับหมด
หลับรอ
หลับตลอด
ให้กำลังใจเกินร้อยแน่นอนหลับให้กำลังใจเลย
ผมกลับมาทุกคนอย่างเงี้ย
เติมพลังเติมพลัง
ใช่ครับประทับใจมาก
โอเคต่อไปเจครับ
ถ้าผมเป็นเบื้องหลังนะครับชอบซีน The Face
ซีน The Face
มีการเล่น The Face กันแบบจริงจัง น่าจะมีถ่ายด้วยเป็นแบบจริงจังเป็นซีนห้องดำ
ใครจริงจังสุดฮะ
ครับผม เจ
โอ
ใช่
โบ
พี่มินก็จริงจัง
ชอบกันมากซีนนี้ซีน The Face นะโอเคต่อไปครับผมโอโบครับ
ครับผมชอบซีนที่ไม่ได้อยู่ใน MV ครับแต่เกือบอยู่ครับก็คือซีน
อุ๊ยซีนอะไรครับ
ซีน Maddoc ครับซีน Maddoc
ทำไมฮะ
มันจะมีซีนสุดท้ายที่แบบว่า มันฝนตกฝนตก เออมันฝนตกอยู่แล้วนะแล้วแบบพวกเราใส่รองเท้าบูทครับ แล้วพอดีมันไม่ค่อย เราก็เหมือนแบบ
พื้น
เออมันไม่ติดกับพื้นแล้วเหมือน Maddoc เต้นแล้วผมหันไปอีกทีอะ Maddoc ไปแล้ว Maddoc ลงไปนอนแล้ว
ก็รู้ว่าชอบนอนแต่ไม่คิดว่าจะนอนได้
แล้วคือตอนแม้จะลุกอ่ะก็ลุกไม่ได้นะ
ใช่
เหมือนการ์ตูนอะ
ไม่รู้ว่ามีแบบคลิปไว้แต่ว่าคือเป็น feel การ์ตูนเลยครับที่เวลาที่เขาแบบลื่นบนพื้นแล้วมันลุกขึ้นไม่ได้
ใช่
โอเค
แล้วใน MV เป็นแบบว่ามันซีนนั้นอยู่ แล้วตอนที่ Maddoc ลื่นอ่ะเขาก็ตัดไปอยู่ห้องหนึ่ง
โอเคได้เดี๋ยวเหลือ Alex ค้างไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เวลาทาง Flex 104.5 จะหมดแล้วอีก10 วินาที เดี๋ยวเราไปต่อช่องทางออนไลน์กันเลยดีกว่านะครับ วันนี้อยู่กันยาวๆแน่นอนนะครับ กับน้องๆวง DICE กับซิงเกิลนะฮะและนี่คือ Billionaire นะครับจาก DICE ครับผม
ได้มา
Billion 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 oh billionaire จะกี่พันล้านไม่เอาฉันขอแค่มีเธอ Billion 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 oh billionaire แค่มีเธอ all day all night ก็คงจะ worth a billion
นี่โอเค ใครที่ตามมาจาก Flex 104.5 รับรองว่าเมื่อกี้นี้ฟินแน่นอนได้ฟัง Billionaire แบบสดๆนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ทีมงานอัปเดตมาตอนนี้เทรนด์ขึ้นอันดับ 2 เรียบร้อยแล้ว
เก่งมาก
Oh my god
ถ้าถึงที่หนึ่งเดี๋ยวจะเลี้ยงทุกคน
ขอบคุณนะ
ว่าไงนะ
ข้างนอกจำไว้นะครับเดี๋ยวมาเราเลี้ยงนะครับ
เลี้ยงอะไรดีครับ เลี้ยงอะไรฮะ
พูดไปอย่างนั้นมันบินก็ดี
แต่ได้ข่าวว่าความพิเศษของเพลงนี้นะครับก็คือชีสที่ไม่สบายอยู่ตอนนี้แต่งท่อนแรปเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ในโอกาสที่ชีสเขาไม่สบายอยู่ วันนี้พี่ให้airtime ทุกคนในการพูดถึงชีสกำลังทำงานเพลงนี้ด้วย
ว้าว
อยากจะเมาอะไรถึงเพื่อนบ้างเต็มที่เลยฮะวันนี้
ครับคือน้องก็ได้มีการเรียกว่าอะไรแต่งแรปเพิ่มในเพลงนะครับเพราะว่าเหมือนชีสแบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนเราอยากทำมานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออเพลงนี้แบบได้พี่โฟมาทำด้วยอะไรเงี้ยแล้วชีก็เลยว่าลองถามพี่โฟว่าเฮ้ยผมแบบสามารถแต่งเพลงแบบแต่งแรปเพิ่มขึ้นไปได้ไหมอะไรเงี้ย แบบเข้าปากเข้า attitude ผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวชีเองชอบ original ของพี่โฟนแต่ว่าน้องผมแบบอยากลองทำให้มันแบบเขาเรียกว่า mass แบบว่าคนจำได้
ใช่
ใช่น้องก็เลยส่ง demo ให้พี่ ส่งหน้าส่งให้บางคนเลยใช่ตอนตีหนึ่ง แรปเก็บไปถึงจนได้ไหมพี่อะไร
ทุกครั้งที่เจอชีคือคนละเวอร์ชัน
คนละเวอร์ชัน
ไม่ใช่เวอร์ชันเดิม
หมายถึงว่าแรปที่เขาแต่งมาเหรอคนละเวอร์ชันหมดเลยเหรอ
คือเขาแบบเขาอยากทำให้มันดีที่สุดเลย
แล้วเราไปเรียกว่าตกหลุมตกใจให้กับเวอร์ชันนี้ได้ยังไง ส่งมาถ่ายความคิดเห็นเฉยๆคิดยังไงกันบ้างสุดท้ายคือชีสเป็นคนเลือกเอง
แต่รู้สึกว่าชอบเวอร์ชันนี้สุดนะครับหมายถึงว่าเห็นการพัฒนาของมันจากแรปแรกถึงแรปนี้ได้ชัดเลยเพราะมันแบบอันเนี้ยดีมาก
ถ้าเขาชอบเวอร์ชันแบบ attitude เขาจะออก มากเวลาเขาลองให้ฟัง
มันจะมีความมั่นใจมีความแบบที่เราแบบแรปออกมาใช่ไหมแล้วซึ่งเจก็คือแรปด้วยในเพลงนี้กับชีใช่ไหมฮะวันนี้ชีไม่มาก็ต้องตกเป็นหน้าที่ของเจ
จำท่อนของ
เรื่องนะความรักอยากมีเธอคอย take care ก็
แบบต้องไปกินกาแฟอย่าไปเธออยู่
ในแรปให้ฟังหน่อยขอแบบ
ก็เธอยิ้มที่มัน worth more than billion รวมทั้งหมดก็เข้าขั้น billion รักมันใหญ่ก็ไม่ได้แต่ละเนี่ยก็จะเปลี่ยนฉันไม่กลายเป็น billion billion ในความรักเก็บไว้เธอก็ take care แล้วไม่จะเป็นเธอเลย เธอเลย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 บอกมาเลย
พูดจริงจะเชิญมันก็จะ
Slay Queen
Slay period
ถ้าไม่ใช่ชี
ไอชีพี่ขอโทษ
ไม่สวยอยู่ on air ได้ตัดตรงกลางที่นิดหน่อย ไป trim ออกนิดหน่อย
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
อ๋อ นี่คือรับลิขสิทธิ์ตัวเองด้วยลิขสิทธิ์ตัวเองด้วยโอ้โหล้ำมากๆเลย อ่ะแล้วก็บอกว่าเพลงนี้ Billionaire นะครับเป็นซิงเกิลที่ 9 ใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับเป็นซิงเกิลที่ปิดท้ายอัลบั้มแรกของน้องๆ DICE ด้วยกับอัลบั้มนี้ชื่อว่า Possibilities นะครับ ต้องถามเลยว่าทำไมอัลบั้มต้องเป็นชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
ก็คือว่า พอพูดถึงอะไรก็คือมันจะมีความเป็นไปได้ ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถเป็นไปได้ มันก็เลยออกมาเป็น possibilities
แล้ว DICE เนี่ยมันจะสามารถเป็นไปได้เป็นอะไรได้บ้าง
จะได้เจอทุกอย่าง
มันก็เหมือนชื่ออัลบั้มนะครับ Possibilities ก็9เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พวกเราแบบว่าได้ explore ในหลาย ๆ อย่างทั้ง9เพลงนี้แบบว่าแตกต่างกันหมดเลยครับ ก็รู้สึกว่าในแต่ละเพลงก็จะมีความไปสู่ทุกทาง อาจจะยังไม่ทุกทางทั้งหมดแต่ว่า 9 เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นแบบว่ารวมใน possibilities ของ DICE แล้ว
โอเคแบบความเป็นไปได้ที่มันแบบไม่มีที่สุดประมาณนี้ใช่ไหมคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนี้เลยโอเคโอเค
ใช่
พวกเราน่าจะภูมิใจกับอัลบั้มนี้มากเลยใช่ไหมครับ
อัลบั้มแรกในชีวิตเลยครับ
ในชีวิต
ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้
เออตั้งแต่เดบิวต์มาเนี่ยปีกว่าๆเองใช่ป่ะครับ
ใช่
โอ้แล้วก็เพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปด้วย ดีใจกับทุกคนมากๆเลยปรบมือให้เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พลังของชาวไพร
ผมแบบผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
พี่ลองฟังเลยคำถามนี้นะ
มาแล้ว
แพ้คนแบบ
คนแพ้แพ้เหรอแพ้แบบผื่นขึ้นเหรอ
เอาแล้ว
ยาวหมดเลยอ่ะก็คือผมเนี่ยชอบหมายถึงแบบใครคนไหนมาแล้วผมจะแบบปิ๊งเลยใช่ไหมพี่
เราแพ้เราละลายเลย
อ่ะผมคิดว่าผมชอบคนที่เลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
ใช่หรือว่าชอบหมา เพราะว่า
อุ้ย
เราเป็นแมว
แมวอาจจะแพ้ครับ อันนี้แพ้แพ้จริงแพ้จริงใช่แพ้ แมว
งั้นเดี๋ยวเลี้ยงสฟิงค์แทน
เขามี solution ให้นะเพราะสฟิงค์มันไม่มีขน
อ๋อ
ไม่เป็นไรดีกว่า
ไม่เป็นไรดีกว่า
อาจจะยาว
ใช่ผมชอบหมามากครับแล้วบอกว่ายิ่งแบบว่าถ้าคนคนนั้นแบบว่าเลี้ยงหรือชอบหมาด้วยอย่างเงี้ยมันก็แบบอยู่ด้วยกันได้ได้
เรามี specific ไหมว่าต้องพันธุ์อะไร
เนี่ยจริงๆไม่มีเลยครับผมแต่ว่าขอแค่ดูแลได้ เพราะว่าถ้ามันบอกว่าถ้ามันฮัสกี้มันก็ เคยเห็นแบบเรื่องแบบว่าโซเชียลแล้วแบบเจอฮัสกี้ที่แบบว่ากรีดว่าที่มันกรีดแบบ
เอาจริงพี่ว่า อันดับหนึ่ง
ที่แบบว่า
เอาแล้วคนถึง
มันมีตัวที่แบบมีตัวที่ประสานเสียงแล้วแบบมีคนหนึ่ง
มาทดสอบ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 ทุกคนนะทุกคนนะ
เออ
3 2 1
อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆเราก็โอ้โหการรักกัน
ประมาณนั้นครับ
ชอบคนที่ชอบหมาโอเคโอเคต่อไปเจครับผมเจ
ผมชอบคน
อย่าเพิ่งเป็นแบบนั้นดิต่อให้พี่ด้วย
ผมชอบคนขี้อ้อนครับ คือจะไม่ค่อยแบบ
นิ่งๆเลย
เข้าไปกอดกอดอะไรอย่างงี้แต่ว่าชอบแบบคนมาอ้อน
คนป่าแบบต้อง physical หรือว่ามีแบบ
เออ ผมชอบ แค่เขามอง
ไม่ต้องอะไรมากมายชอบนิดเดียวไปเลยโอเคโอเคครับผมมาต่อไปแม่ต่อครับโดนแล้วโดนแล้วเล่นเขาเยอะ
ผมง่ายมาก
แค่คนกิน
ฟังฟังแล้ว
คืออาจจะฟังดูเหมือนว่าผมเป็นหมาแต่ว่าผมจริงคือหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ชอบกินแล้วเวลามีใครแบบแบ่งให้
Sharing is caring
เออ sharing is caring อ่ะ
เหมือนกับเขาเอาใจใส่เราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมก็เลย ให้กินเยอะๆนะ
เห็นโอโบแบ่งให้บ่อย
อ่า
ฮะ
แบ่ง
แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่า
ไม่ก็
เอาแล้ว
กินไม่หมดกินไม่หมด
ผมเลี้ยงแมวผมเลี้ยงแมวผมเลี้ยงแมว
แม่เราก็โยนไปเลยนะแม่แล้วเรารู้ไงว่าเขาแบ่งให้เราไม่ใช่เขากินเหลือแล้วมาให้เรา
เฮ้ยผมไม่ติด ผมไม่ติด
ไม่ติดเลย
ไม่ติด
ไม่มีอะไรก็
พูดจริงพูดจริงผมแบบผมชอบกินผมชอบกินทุกอย่าง
แต่เดี๋ยวกินอาหารคลีน
เฮ้ยได้หมดได้หมด
ช่วงนี้กินคลีนอยู่
พี่ไม่มีแบ่งให้หรอกนะอาหารคลีนอ่ะ พี่มีแต่ไก่ทอด
ผมไม่ติดผมกินได้หมด
เออ
โอเค แต่ว่าช่วงนี้กินคลีนหรือว่ายังไงฮะ
นิดนึงครับผมพยายาม
บิ้วกล้าม
ใช่ครับพยายามใช่ใช่ จะได้ผมจะได้
เร็วไปมาเร็ว
ผมจะได้เป็นจิงโจ้
จิงโจ้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหมเบ่งกล้ามอะไรเงี้ยที่กล้ามเป็นมัดๆเลย
ใช่ใช่
ไม่ใช่แล้วตอนแรกฉันได้ยินเป็นอย่างอื่น
เรามีหมาไปเป็นจิงโจ้แล้วตอนนี้นะฮะต่อไป Otto ครับผม
ครับผมคิดว่าผมชอบอยู่กับคนที่พูดมากๆพูดเยอะๆครับ อันนี้ไม่ชอบเท่าไหร่
ไม่ให้โอกาสเพื่อนหน่อย
หรือว่าพฤติกรรม
เขาชอบคนที่แบบว่า พูดเยอะๆอะเพราะว่า ไม่ใช่อันนี้ด้วย แบบว่าพอแบบว่าอยู่เวลาอยู่กับ เวลาอยู่กับเพื่อนสองคนอะไรเงี้ยครับ ก็จะแบบว่า ไม่รู้จะพูดอะไรแบบว่าต้องเป็นกับทุกคนเลยนะครับแบบว่าไม่ใช่แค่แบบว่าคนที่ไม่ค่อยสนิทคนที่สนิทด้วยก็ ไม่รู้จะพูดอะไร แบบบางทีแบบว่าก็จะเงียบๆอยู่ด้วยกัน ก็เลยชอบที่อยู่กับคนที่แบบพูดเยอะๆครับเขาก็จะมีอะไรหาอะไรคุยแล้วก็อ๋อเออใช่เราคุยต่อได้ถ้าให้โต้เป็นคนเริ่มแบบว่าเริ่มพูดเนี่ย ไม่น่าได้
อาจจะยากหน่อยอาจจะยากหน่อย
ใช่
แต่ในคนที่คุยเก่งก็ถือว่าทำให้เราแพ้ทางได้
นะครับ
โอเคต่อไปอาโปครับอาโป
ชอบคนที่ ดูแล
แม่เขาปฏิกิริยาแรงมาก
อย่างเช่นแบบเปิดประตูรถให้อะไรอย่างนี้หรือยังไง
ได้หรือว่าหรือว่าน่าจะมีนะถ้าผม
มันต้องมีสิมันมีมันยังมีอยู่เชื่อพี่ เดี๋ยวออกไปเจอเลย
คนขับรถ
คนเปิดประตูให้
พี่
เปิดให้
พี่นิดผมรักพี่นิด ผมรักพี่นิดมากเลย
ชอบคนให้ใครดูแลเอาใจใส่นะฮะโอเคโอเคต่อไปมินครับ
ผมชอบคนที่ฟังเพลงเศร้าได้เหมือนกัน ส่วนตัวผมเป็นคนชอบ I love เพลงเศร้ามาก I love
ใช่
แล้วเพลงเศร้าเพลงอกหักเลย
ใช่ผมชอบมากดังนั้นถ้าแบบมีคนที่ฟังเพลงอกหักไปกับผมได้ผมชอบมาก
โอ้มันจะไปยิ่งเศร้าไปกันสองคนดำดิ่งเลยเหรอทีนี้
มันเป็น energy ครับแบบฟังเพลงเสร็จเอ้ยเลย
ใช่ It's like a อกหักทิพย์
เขามี theory ไงฟังเพลงเศร้าไม่อยากให้เศร้าไปรักกันดีกว่า โอเคโอเคโอเคต่อไปจีซัง
นี่แหละจะที่หัวกันป่า
จี
จีได้แล้วจีซังอย่างเงี้ย
เราไม่คุยเลยอยู่เป็นคนไม่คุย
จีซังฮิราคิม
มันจริงจัง
ทำไมอะทำไมอะ
มันเป็น feel แต่ไม่ใช่เรียกไม่ได้นะแต่ว่าถ้า prefer จี
เหมือนเวลาคุณครู
แบบว่าชิวๆอย่างนี้ใช่ไหมเอาแล้วจีมันมาได้ยังไงครับผมเป็นการกดคำมาจากจีเหรอหรือว่ายังไง
ผมเริ่มปะ เอาพี่เริ่มเหรอ
เจเป็นคนเริ่ม
เออไม่รู้เหมือนกันวันหนึ่งผมก็เรียกว่าพี่จีพี่จี
แล้วก็ติดมาจากวันนั้นเลย
แล้วทำไมคนอื่นแบบขึ้นไม่ได้เลยโห
ไม่น่าดีพี่ว่าไม่น่าดี
โอโบ
คนนี้มีชื่อเล่นใหม่ผมตั้งให้ใหม่
อะไรฮะ
ชื่อว่าน้องสอบ
น้องสอง
เพราะว่า elbow elbow น้องสอบน้องสอบ
สอบเกี่ยวอะไร
ไม่ได้นะก็ elbow ไงสอบ
พี่สอบพี่สอบ
ได้ตั้งชื่อ
พี่สอบพี่สอบ
เอลโบ
เอาไปใช้กันนะครับเอาไปใช้กันนะ
วันนี้มีชื่อใหม่กันขึ้นแล้วด้วย elbow elbow นะ
ใหม่อ่ะ
อย่า
สอบสอบ
อย่าแพ้พันสิ่งที่ชอบ
ออกไม่ดีไม่ดีไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบไม่เอาไม่เอา
อย่าเลยทุกคน
ไม่อย่าอย่าอย่า
เมื่อกี้ก็คือเรียกชื่ออย่างเดียวเราชอบคนแบบนั้นดูมันใกล้ชิดดีแบบมีพยักหน้า โอเคโอเคเฟรมครับผมเฟรม
คนแบบว่าติด skinship ใช่แบบว่า
ดูบอกว่าใกล้ชิดกันโอเคต่อไปสุดท้ายอะไรครับ
แหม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 ที่ทุกคนพูดใช่ไหมเขาหล่อเขาหล่อมากเขาหล่อมากอันนี้
แล้วเมื่อกี้เขาหน้าตามั่นใจมากเลยเขาเข้ามาหาไมค์แบบคุณแบบไพรส์ครับแบบโอ้โห เมื่อกี้ที่8คนตอบมาคือถือว่าตอบหมดเลยไม่มีใครสอบผ่าน
เขาชอบเก็บคนสุดท้าย
ทำไมครับไพรส์เป็นยังไงไหนขยายความให้พี่ฟังหน่อย
ปกตินะคำตอบเขาอะ
ยังไง
เขามาคอย support เราทุกที่คือก็ละลายมาเลย
ชอบเป็นแนวเพลง ผมให้เลย
เอาล่ะเมื่อกี้นี้เรียกว่ามีคนที่